เวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานปรมฐานแล้วสำหรับวันนี้ก็อยขอพูดเรื่องกรสินอีกวันหนึ่งเมื่อวันวันนี้ได้พูดลักษณะกระสินที่เราเจะเริญกระสินแล้วก็สามารถทำตนให้เป็นพระอรหันต์ได้โดยเอาตัวอย่างพระลูกชายในช่างทอง ซึ่งเป็นสิกข์คสอสารีบทต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เจริญกสินแล้วก็ใช้อำนาจพระพุทธปฏิหารช่วยสงเคราะห์ให้ท่านได้เป็นพระอรหันต์ความจริงแบบฉบับนี้ต้องถือเป็นต้นแบบสำหรับเราเราพุทธบริษัท ซึ่งเกิดมารุ่นหลังก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเราหวังผลในความดีก็จะต้องลอกแบบความดีของท่านไว้ใครท่านทำความดีมาอย่างไรแล้วจึงได้ดีแบบนั้นต้องถือแบบนั้นเป็นสำคัญการปฏิบัติเพืก่กรรมาฐานก็ดี เรื่าจะทำงานทางโลกก็ดีเรื่อปฏิบัติตนในขั้นกามาวาจรสวรรค์หรือขั้นพรหมก็ดีขึ้นอยู่กับกำลังใจกำลังใจมีความสำคัญนี่เป็นการหนึ่งก็ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องประกอบเมื่อมีกำลังใจแล้วก็มีปัญญาแล้วต้องมีสติสัมปชัญญะควบไว้เสมอ วิธีปฏิบัติก็ควรจะลอกแบบพระลูกชายในช่างทองไม่ใช่แต่เฉพาะกระสินอย่างเดียววิธีปฏิบัติอย่างอื่นแม้กรรมฐานกองอื่นก็เช่นเดียวกันตามปกติเขาปฏิบัติกันอย่างนี้ตามแบบฉบับของพระลูกชายในช่างทองนั่นองค์สมเด็จพระพักควันทรงแนะนำ ให้ใช้ทำฌานถึงฌานสี่แล้วก็มาจิตทรงฌานสี่แล้วก็ใช้อารมณ์นั้นพิจารณาในอริยสัจคือขันห้าเทียบกับดอกบัวอันนี้ก็น่าจะจําเอาไปคิดตามสำหรับท่านที่ถึงฌานสี่นี่ความจรงิงถ้าใช้กำลังฌานสี่โดยเฉพาะ ข้าไปควบคุมอารมณ์จิตการทำลายกิเลสเป็นของไม่ยากนี่สำหรับพวกเราถ้าจะปฏิบัติสมมติว่าถ้าหากว่าจะเราเราจะใช้อารมณ์ไม่ถึงฌานสี่อันนี้ผมขอพูดว่าเพราะว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกันบางท่านก็ทำจิตเข้าถึงฌานสี่ได้โดยง่าย บางท่านมีอารมณ์เข้าไม่สามารถจะเข้าถึงฌานสีได้ท่านนี้เพราะว่าความจริงใจอ่อนไปเราก็เริ่มใช้กันตแต่เริ่มต้นก็นได้แต่ถ้าว่ากำลังใจที่จะใช้มีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือจงเห็นว่าชีวิตในร่างกายไม่มีความหมาย ตัวนี้ต้องคิดไว้เสมอจึงคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณในวันนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตม,มารทรงตัดสินพระทยัยว่าเราจะนั่งอยู่จงตรงนี้จึงกว่าจะได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุอภิเศษสมาสัมโพธิญาณคือเป็นพระรหันเพียงใดเนื้อเลือดและเนื้อเขาเราจะแห้งไปก็าตามทีหรือว่าชีวิตตินรี์ขงเราจะสลายไปก็าตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้กำลังใจจุดนี้และท่านทั้งหลายที่จะทำให้ท่านเข้าถึงมรรคเข้าถึงผล ถ้ากำลังใจของเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้คำว่ามรคลชาตินี้ไม่ปรากฏมาคุยกันถึงวิธีปฏิบัติสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่ทำจิตทถ้งฌานสี่ก่อนเพราะว่าแนวการสอนของเราคราวนี้เป็นการสอนด้านขั้นสุขวิปัสสโก นิถ้าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกนี้ถ้าเราจะโมปล้ำเอาฌานสี่กันสำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าง่ายแต่บางท่านก็ยากเอาอยู่นั่นก็ไม่แน่นักสมมติว่ากำลังใจของเราไม่เข้มแข็งพอที่จะรวบรวมกำลังสมาธิเข้าถึงถึงฌานสีได้โดยรวดเร็ว เรื่อความจริงเรื่องการทําจิตให้เข้าถึงชาญนสี่นี่เป็นของไม่ยากถ้ามีความเข้มแข็งของใจถ้าจิตของเรามีครบอารมณ์ในอิทธิบาทสี่คือหนึ่งฉันทะมีความรักเคื่อความพอใจในอารมณ์นั้นสมมติว่าเราใช้กระสินเป็นอารมณ์ เรื่องความพอใจนี่ลองคิดถึงอารมณ์ความเป็นหนุ่มเป็นสาวสาวรักหนุ่มหนุ่มรักสาวมีความคิดถึงกันอยู่ตลอดวันเนื้อหาขณะใดที่ยังมีความรู้สึกอยู่ใจใจมันอดนึกถึงกันไม่ได้เนื่องฉันทะในการไปพิปฏิบัติเพื่อมรักผลก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเรานี้เราจะนึกถึงกระสิงกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะใจเราก็พยายามคิดคิดถึงกระสิงกองนั้นรูปลักษณะของกระสิงกองนั้นอยู่แบบเดียวกันหนุ่มรักสาวสาว,สาวรักหนุ่มอย่างนี้อารมณ์ก็อย่าทรงตัวภายในะไม่ชาเรารักใครเมื่อคิดถึงคนรัก ทั้งทั้งที่เรามองไม่เห็นหน้าไกลกันแสงไกลเราก็สามารถจะวาดภาพด้วยความรู้สึกของใจว่าคนรักของเรามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเปา็นยังไงผิวพรรณแบบไหนแม้แต่การเยื่องกลายในบางขณะเราก็จำได้เพราะความรักไม่เกิดสำหรับการเจริญไปกรรมฐานทุกองก็เหมือนกัน ถ้าเราเราต้องเราต้องการฌานสมาบัติ <c oughs> หรือว่าต้องการตัดทั้งย์ <c oughs> ก็ใช่อารมณ์เหมือนกับเรารักชายรักชายรักสาวสาวรักหน่มหนุ่มรักสาวทำจิตใจฝังจิตฝังใจจดจอ่ออยู่ในสภาวะอย่างนั้นก็มาถานกองนั้นนั้นจิตมันก็ทรงตัวปเป็นเมีอารมณ์เป็นฌานํำว่าฌานสีนี่ ถ้าต้องมีฉันทะคือมีความใจความพอใจแบบนี้ด้วยการในสองวิริยะเราจะต้องเพียรต่อสู้กับอารมณ์ของนิวรณ์เืออารมณ์จิตฟุ้งซ่านที่ไม่เอาทานมันคิดนอกโลกนอกรอยในต้องตัดพยายามต่อสู้กับมันในเรื่องจิตที่นอกโลกนอกโกูกนอกทางนี้ แล้วน่ารีดน่ารอยเป็นของธรรมดา,าเพราะว่าเป็นกำหนดเป็นการกลับใจจากอารมณ์ความแพ่งควาที่ติดอยู่ในกิเลสจะถอนจากกิเลสเนี่ยมันถอนยากเพราะมันติดอยู่นานแต่ทิ้งอะไรก็ดีองค์สมเด็จพระวิธรมารก็สรงรัดว่าวิรดเยนะทุกขมเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ยากแสนยากเท่าไร่เพียนพยายามคั่ำเข้าเราไม่เราก็สามารถจะคลายได้โดยไม่ช้าจิตตะสนใจจดจ่ออยู่ในเหตุนั้นไม่คลายรวมความว่าภาพกรสินแนะกรกมาฐานกองใดก็ตามที่เราพึงปฏิบัติใาะจิตใจจดจ่ออยู่เสมอวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญ ว่าที่เราใจจดจ่อแล้วทำแบบนี้มันถูกต้องตามแบบตามแผนที่ท่านปฏิบัติได้มันแล้วหรือยังกําลังใจสี่ประการนี้แต่ท่านถ้าทรงอยู่กับบุคคลใดบุคคลนั้นจะบรรลุอรหัตผลได้โดยไม่ช้าแม้จะทํางานทางโลกก็ตาม ปฏิบัติทางธรรมก็ตามได้ผลดีทุกอย่างย่อมจะสำเร็จผลได้ทุกประการไม่มีอะไรขัดข้องเรื่องการปฏิบัตินี้ถ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟังมันก็เป็นของไม่ยากถ้าเรามีกำลังสี่าลังใจสี่ประการครบถ้วนต้องจำให้ดีนะว่าจิตของเราจะต้องจดจ่ออยู่เสมอชั้นทะความพอใจ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่กินอยู่คุยอยู่จิตนึกถึงภาพกระสินด้วยความพอใจแล้วพยายามต่อต้านอารมณ์ฟุ้งซ่านเอาใจจับภาพนั้นให้ทรงตัวใช้ปัญญาพิจารณาว่ากระสินกองที่เราทำมันถูกต้องหรือไม่เดนี้แต่หากว่าเราจะฝึกตั้งแต่ระยะตน หมายความยังไม่จับอาร,รมณ์ชานสีแต่ว่าใช่ที่บาทสีนี่มีผลวิธีปฏิบัติของท่านสุขวิปัสสโกเขาทำกันอย่างนี้เวลาเริ่มต้นจับภาพกระสินพอจิตสบายจำได้บ้างไม่ได้บ้างแ้หลังจากนั้นก็จิตมาไข้ครวนขันห้าคือร่างกาย เห็นว่าร่างกายนี้มันมีสภาพเป็นทุกข์มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนแก่ไปในท่ามกลางในช่วงที่ทรงชีวิตอยู่ก็มีความลำบากด้วยการงานกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอดใจมีความขัดข้องในทรัพย์สินขัดข้องกับอารมณ์ที่เราไม่พึงปรารถนา มีความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาเบียดเบียนในที่สุดมันก็าตายภาวะทั้งหลายที่เราสร้างขึ้นมาตายแล้วหมดสภาพมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราถ้าเราจะเกิดอย่างนี้กันต่อไปมันก็ไม่มีผลสมเด็จพระทศพลทรงสาบโยหหาที่ในหาทางเป็นเครื่องพน ให้พ้นจากความทุกข์ที่มีความเกิดเป็นเบื้องหน้าขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันห้าอย่างนี้ถ้ามีอยู่เพียงใดมันก็ต้องเป็นความทุกข์อยู่เราหนีความทุกข์ไม่ได้ถ้าเกิดได้มันก็แก่ได้มันก็ป่วยไข้ไม่สบ,บายกายไม่สบ,บายใจได้มันก็ตายได้ก็พัาดพลาดเจ้าของนักของชอบใจได้ ถ้าหากเราไม่เกิดที่อย่างเดียวคำว่าไม่เกิดหมายความว่าไม่เกิดเป็นคนไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์ปีศาจไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นพรหมสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพานสําหรับพระนิพพานเขาทำยังไง พรนิพพานชื่อว่าเป็นแดนอมตะไม่มีการเคลื่อนไม่มีคำว่าทุกข์เพราะดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งเอกันตะบรมสุขมีสุขอย่างเดียวหาความทุกข์เจือปนไม่ได้สมเด็จไปจอมไตรทรงตัดว่าถ้าเราจะไปพนิพานเราก็ควานหาเหตุของความทุกข์นรารู้แล้วว่าเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าไปทำลายทุกต้องทำลายเหตุเมื่อการดับไฟถ้าเราดับที่เปลวมันก็ไม่มีผลดี่นั้นจงหาว่าทุกมันมาจากไหนเราก็จะมองเห็นได้ว่าทุกมาจากความอยากคนที่เป็นโสดปรารถนาความทุกข์ให้มันมากขึ้นเป็นโสดนั้มันก็มีทุกขเหมือนกัน ทุกข์เพราะความหิวทุกข์เพราะความกระหายทุกข์เพราะความป่วยไข้ไม่สบายทุกข์เพราะความแก่แต่ถ้าว่าทุกข์มันอย่างน้อยไปอยากจะแต่งงานให้มันหมดทุกข์ความจริงการมีคู่ครองนะชาวบ้านเขามีทุกข์ให้เห็นแต่เรากับคุยวีเห็นวีความเห็นตรงเันข้าวว่ามีเรคู่ครองมันมีความสุข นั่งดูคนที่เขาแต่งงานเขาต้องทะเลาะกันก็ต้องเพิ่มเวลากิจการงานมาหากินแล้วก็นอกจากนั้นถ้ามีลูกมีเต้าออกมามันก็แสนจะลำบากแทนที่ตนจะเป็นสุขมีลูกมาลูกมันก็ทวงสุขมีแต่ทุกข์มองดูกันไปถ้าลูกดีก็ยังพอทำเนาถ้าลูกไปย่ำก็ไปกัปนใหญ่ เป็นอันว่าทุกมาจากความอยากคืออยากได้สิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารเป็นปัจจัยของความเกิดคือหนึ่งอยากมีคู่ครองสองอยากมีลกูกอยากมีหลานให้มันเพิ่มทุกข์ขึ้นมาหรือว่าอยากจะร่ำจะรวยเป็นกรณีพิเศษอยากรวยได้สัมมาชีวะไม่เป็นไร หาเลียงพอประทางกายสร้างความเจริญในกะฐานะไม่แต่เกียรกิกายเกินไปถึงกับดี่เรียกกันวโลกคือโกงเขานี่ถ้าแต่ว่าถึงแม้จะหายกินไยสามมาชีวะก็าตามถ้าจิตมันยังติดในทรัพย์สินถือว่าเป็นเราเป็นของเราโดยไม่คิดว่าถ้าเราตายแล้วก็จากกันมันก็จิตก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราคิดถว่าตายแล้วมันต่างคนต่างไปเมื่อเวลามีชีวิตอยู่ก็หากินมันไปกว่าจะตายได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ใจเราไม่ติดท่าน,นั้นพอแล้จิตมันอยากจะโกรธอยากจะวิ่าตเค็งฆ่ายอยากจะเป็นศัตรูกับใครอันนี้อย่างนี้มันก็แปรการของความทุกข์นอามณมหลง อยากจะอยู่กับสามีอยากจะอยู่กับพัญญาอยากจะอยู่กับ,ล,กกบลูกกหลานอยากจะอยู่กับทรัพย์สินไม่อยากจะจากไปตามสภาพของกฎธรรมดาอารมณ์อยากจะนี้มันก็เป็นความทุกข์เราก็ตัดอยากเสียตัดให้เกิดคือความอยากนั่นก็ได้แก่การตัดด้วยอำนาจของกำลังความดี กำลังที่เราจะตัดตัวต้นเหตุที่มันจะเกิดเสียก่อนต้นเหตุที่มันจะทำให้เราเกิดก็คือโลภความโลภเป็นรากเง้าของความโง่โทสะความโกรธเป็นรากเงาของความโง่อีกรากหนึ่งโมหะความหลงเป็นรากเง้าของความโลภของความรากเง้าของความโง่อีกรากหนึ่ง เมื่อเราใจถอนความเกิดเราก็ต้องถอนรากของความเกิดทิ้งคือใช้กำลังใจสมาธิให้ทรงตัวพิจารณาดูว่าวัตถุธาตุทั้งหลายมันไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เราทรงความสุขความสุขที่จะมีอยู่ได้ในปัจจุบันก็คือการเกื้อคูลชิ่งกันและกัน นั้นถ้าจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินนี้จึงเกินไปหมายความว่ามีชีวิตอยู่เราจําต้องหาเราจาต้องใช้ถ้าตายแล้วก็แล้วไปไม่ห่วงใยในมันจิตยะคิดอย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัยใจที่มีความดีคือมุ่งการให้ทานสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะพึงเกื้อกูลได้ จนกว่ากำลังใจของเรามีความชุ่มชื่นพอใจในการสงเคราะห์อนุเคราะห์เมื่อมีทรัพย์สินพอจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ได้เห็นใครมีความลำบากจะเป็นคนหรือจะเป็นสายโ็ตามไม่เรือกฐานะเราพร้อมให้ด้วยจิตชื่นบานจิตใจของเรานี้นั้นก็คิดไว้เสมอ ว่าการให้เป็นปัจจัยของความสุขเขามีความสุขเราก็มีความสุขไม่หวังผลในการตอบแทนจิตใจเมื่อคิดถึงการให้มารายใจก็สบายอารมณ์ชื่นบานอย่างนี้เที่ยวระตัดรากเง้าความโง่ตัวอันดับแรกไปแล้วเมื่อบริการที่สององสมเด็จพระบทิตแล้ว สอนให้ตัดความโกรธเราก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธมันมีโทษไม่ใช่มีคณสร้างศัตรูนี่เราไม่ได้สร้างมิตรตอนนี้ไปเราจะคิดให้อภัยแต่คนที่ทำความผิดรู้เท่าไม่ถึงการโทษด่าเราเราก็เฉยเขานินทาเราเราก็เฉยเข้าชมเราเราก็เฉย เฉยพ่อะอะไรก็พค่รู้ตัวอยู่เสมอว่าการบ้าการนาินทาการชมมันไม่มีผลทําให้เราดีหรือเราชั่วเราจะดีหรือจะชั่วก็เพราะว่าไม่สนใจในถ้อยคำสองประการนี้เพราะถ้าเราเป็นคนดีท้านติแลว,ว่าเราชั่วเราก็ไม่ได้ชั่วไปตามคําเขาพูด ถ้าเขาเราถ้าเราชั่วเขาชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีไปตามคําเขาพูดเราก็วางเฉยในอะารมณ์เสียมีความรู้สึกว่าวาจาชมก็ดีติก็ด,กดีเป็นสิ่งที่ไร้สาระและเราก็ให้อภัยกับคนที่กล่าวเพราะคนที่กล่าวนั้นเป็นคนรู้เท่าไม่ถึงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์ ความคำชมและคำติของเขาไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาและก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเราก็เฉยเฉยต่อรมให้อภัยนึกว่าคนโง่นี่จังเขาเถอะมามาตัวหลังได้แก่ความหลงในชีวิตหลงในร่างกายหลงในทรัพย์สินตั้งหลายหลงในสิ่งที่เนื่องทึงกัน เราก็มานั่งพิจารณาว่ากายนี้ซึ่งเป็นร่างกายที่เราเอาศัยที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรามันจริงไหมมันเป็นเราเป็นของเราจริงหรือเปล่าเนื้อแท้จริงๆมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเพราะพระพเจ้าเทว่าอย่างนั้นร่างกายนี้ท่านบอกว่าเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและนที่สุดแยกเป็นอาการสามทิสองมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นร่างกายทั้งคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรรกไม่มีความจีรังยั่งยืนร่างกายเป็นโรคนิทางเป็นรังของโรคว่าพังคุนนังต้องป่วยเน่าตายเป็นธรรมดาและมันก็แสนจะสงบรก เราทําไมจึงจะสนใจกับร่างกายนี้ที่มันกําลังจะตายมันกําลังจะพังเราจะไม่สนใจในร่างกายของเราไม่สนใจในร่างกายของคนอื่นและไม่สนใจในวัถุธาตุใดๆสิ่งที่เราสนใจนั่นก็คือพระนิพพานคิดเราคิดอย่างนี้ถ้าเรามันจะเฟื่องแเ้าก็เลิกคิดเสีย จับภาพกระสินเป็นอารมณ์ให้จิตเป็นสุขแต่จิตเป็นสุขคือจิตมีอารมณ์เป็นสนิทด,ดีแล้วสบายใจแล้วก็พิจารณาใหม่ทำไปอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาไม่ช้ามักคผลมันก็เกิดแต่อย่าลืมนะต้องมีทั้งฉันทะมีความพอใจมีวิริยะความเพียรมีจิตตะมีจิตใจจดจอ่อ อยู่ในอารมณ์ที่เราคิดทางสมาการทั้งกสินและวิปสัสนาญาณแล้วใช้ปัญญาพิจารณาบัพิจารณาโกและผิดสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เป็นของไม่ยากแล้วก็พิจารณาใจของเราว่าเรามีความผูกพันในร่างกายของเราหรือเปล่าเรามีความผูกพันในร่างกายคนอื่นหรือเปล่าเรามีความผูกพันในในวัตถุธาตุทั้งหลายหรือเปล่า ถ้าความผูกพันไม่มีเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้นมันก็ไม่อยากนน่ถ้าใดยใครคนดูดูว่าเอ๊ะนี่เราผูกพันในร่างกายหรือเปล่าถ้ามันยังห่วงจุดใดจุดหนึ่งเรื่อห่วงทรัพย์ถินห่วงคนนั้นคนนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้ยังไกลต่อความดี ถ้าคิดตัวว่ากายของเรานี้มันยังจะพังน้าเราจะไปห่วงกายของใครเราจะไม่ห่วงวัตถุอะไรถ้ากําลังใจตัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าหมดกิเลสเป็นสมุทเทตรหารเป็นพระอรหันเนื้อแท้จริงๆมันไม่ยากที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัดมาตั้งหลายเรื่อแปดหมื่นสี่พันเมรธรรมขัน์ก็ต้องการเอาจิตตรงนี้ อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระพักวันเวลาที่พระองค์จะทรงบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามารไม่ห่วงใหญ่ในชีวิตแต่เลือดเนื้อในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นอันว่าการที่จะเป็นพระอริยเจ้าของของทุกๆคนอยู่ในสัญญาข้อที่หนึ่งเท่านั้น คือมาพิจารณาเห็นว่าแต่ภาพร่างกายที่เรียกกมาทันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาร่างกายก็แล้วกันเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเท่านี้พอพยายามมองเห็นมันให้มันได้ใช้ใจมันกระสับกระสายไม่มั่นคงเลิกคิดปิดจับกระสิน พอมีกรสินมีทรงตัวดีแล้วก็กลับมาคิดกันใหม่จงกระทั่งกำลังใจเห็นร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบอกคนอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารจิตใจมีความรักปนิพธานเป็นอารมณ์ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์จิตหมดจากความกำหนัดยินดีในเพศตรงกันข้าม อารมณ์จะโกรธชาวบ้านชาวเมืองที่จะฆ่าใครไม่มีอารมณ์ที่จะหลงในรูประชานและรูประชัยก็ไม่มีการถือเนื้อถือตัวเว่า,เาดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาก็ไม่มีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์เจ้าสร้างคิดว่าการเป็นเทวดาหรือพรหมยังดีอยู่ไม่มีจิตรักนิพานเป็นอารมณ์และในที่สุดจิตของเราก็มีความมั่น มีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรมโลกไม่มีความหมายคือไม่เป็นปัจจัยแห่งความสุขเราไม่รักมนุษย์โลกเทวโลกและพรมโลกจิตเราต้องการคือะนิพานอารมณ์ใจของเราในเวลานั้นและว่าตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเวลาคิดตลอดวันทั้งวันคืนทั้งคืนมีอารมณ์เป็นสุขมีจิตเบา จิตมันเบาวง้งไม่มีอะไรหนักแล้วก็ไม่มีความหนักแม้แต่นิดหนึ่งที่ใจคิดว่าถ้าเราทำตอนอย่างนี้ใครเขาจะเกลียดตัวใครเขาจะรัก <c oughs> อารมณ์อย่างนี้ไม่มีในจิตคิดว่อย่างเดียวว่าสิ่งใดที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขคือตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จิตนั้นเป็นจิตที่เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวนารมณ์ที่มีความสําคัญก็คือจิตใจไม่ผูกพันไม่ยึดเหนี่ยวร่างกายเป็นสําคัญถ้าเราวางร่างกายของเราเสร็นได้เมื่อไรร่างกายของคนอื่นวัตถุธาตุทั้งหลายไม่มีความหมายอาราบ,บนาพโยคาวจรทั้งหลายเรื่องของสัญญาต์แล้วก็พูดมามากแล้วก็มีพระตัวอย่างลนกชายในช่างทองเป็นสําคัญ สำหรับเรื่องกสินนี้ถ้าเราจะพูดกันปปนนานมันก็ยืดเยือ่อพูดไปมันก็มาลงตรงนี้แต่ขอจะลืมว่าถ้าจิตของเราดีเข้าถึงฌานสี่เรื่องความเป็นพระอรหันต์เป็นไม่ยากถ้าจิตจะไม่สามารถจะทรงสานสีได้แล้วก็ใช้คำการเพ่งกับสินกับการพิจารณาสลับคนไป ถ้าว่าใจของท่านหลายทรงอยู่ในที่บาททั้งสี่ไปการหวังว่าทุกคนจะเป็นพระอรหันต์ได้ภายในเจ็ดวันถ้าหากว่ามีกำลังจิตแก่กล้าถ,ถ้ากำลังใจอ่อนก็เป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ายังกำลังอ่อนเต็มทีแต่ทรงที่บาทเสียได้ครบก็เป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปี <c oughs> เป็นเอความดีส่วนนี้เป็นของไม่ยากอรบ,บรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเวลาหมดแล้วตอนนี้ไปขอท่านนังหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามปฏิยายสายจนกว่าเห็นเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี